ปัญหาของโลกปัจจุบันนี้ที่ม,มีมีมากก็ คือปัญหาที่ตายแล้วเกิดนี่มีน้อยตายแล้วสูญรู้สึกจะมีมากขึ้นทุกทีนี่เป็นปัญหาใหญ่โตอยู่กับจิตใจของนักเกิดนั่นแหละด้วยความเข้าใจว่าตายแล้วสูญน,นี่ก็คือเรื่องของกิเลสพาให้เข้าใจไม่ใช่ความจริงพาให้เข้าใจผู้เชื่อตามความสําคัญของกิเลสจึงทําให้ผิดไปเรื่อย นที่เข้าใจว่าตายแล้วศูนย่ยอมไม่คิดเตรียมเนื้อเตรียมตัวเพื่ออนาคตเพราะหมดหวังแล้วทั้งๆท,งท,งที่สิ่งที่จะเป็นไปให้จะประสบพบเห็นจริงต่างๆทั้งๆท,ท,ที่เราไม่หวังก็ตามมันมีอยู่คือใจปัญหานี้ทำเป็นการทำลายตัวเองไปในตัว ผูทีวัดมีความเข้าใจว่าตายแล้วเกิดยังต้องมีการะมัดระวังับเกิดแล้วจะเป็นยังไงถ้าว่าเราทําไม่ดีเสียอย่างนี้ไปเกิดก็จะได้รับสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายเป็นเครื่องตอบแทนแม้เราไม่ปาถนาก็าตามเพราะยังไงกิจจะต้องเกิดต้องรับผลอย่างกรรมนั้นนี่ผู้นี้มีความขยกักขยแยงต่อสิ่งที่ไม่ถุงปาถนาแล้วก็ไม่กล้าทำ แต่ผู้ที่ว่าตายแล้วสูญนี้รู้สึกจะสูญไปโดยประการทั้งปวงในเรื่องบาปบุญคุณโทษอะไรทั้งหมดพอยังลมหายใจอยู่เท่านั้นเมื่อสิ้นลมหายใจแล้วก็หมดปัญหาการทําบุญทําบาปจึงไม่มีความหมายอะไรทั้งสิ้นนอกจากเป็นความต้องการในปัจจุบันว่าจะทําอะไรแล้วก็ทําตามได้ชอบผู้นี้ชื่อว่าความคิดเช่นนี้ชื่อว่าการทําลายตนเอง ไปในตัวนั้นในหลักธรรมของพระพุทธเจ้าก็มีเข็นสิ่งทั้งหลายเที่ยงคือพวกทิฏฐิต่างๆเจ้าทิฏฐิต่างๆที่เข้ามาสนทนาธรรมกับพระพุทธเจ้าตายแล้วศูญบ้างตายแล้วเกิดบ้างทุกสิ่งทุกอย่างเที่ยง แล้วสัตว์เคยเกิดเป็นชนิดใดก็ต้องเกิดเป็นชนิดนั่นอย่างน,นี้ถึงเคยเกิดเป็นสัตว์ชนิดนั่นก็ต้องเกิดเป็นชนิดนั่นเคยเกิดเป็นคนต้องเป็นคนเรื่อยไปเที่ยงต่อกาเนิดของตนที่เคยเกิดเป็นอะไรก็เที่ยงไว, <PRI X. S 1> ว้หมดเลยนี่เป็นเรื่องของความสําคัญไม่ใช่ความจริงเรื่องของกิเลสจึ Gallery, สงเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากเมื่อเราพิจารณาเมื่อเราเรียนเรื่องของกิเลส ซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของเราด้วยหลักธรรมะเป็นเครื่องพิสูจน์เรายิ่งจะเห็นสิ่งที่น่ากลัวที่เป็นเครื่องหลอกลวงจากกิเลสแทบจะพูดได้ได้ว่าทุกระยะที่เป็นตัวกระซิบกระซาบเป็นตัวบังคับบัญชาอำนาจมากอำนาจน้อยมีอยู่กับกิเลสนี้ทั้งสิ้นเราเป็นติดเพียงคล้อยตามมันคล้อยตามมันจนกระทั่งลืมตัวว่าความคิดเค่นั้นเป็นสิ่งที่ ถูกต้องไปหมดที่น่าเชื่อหรือเชื่อไปเลยนี่เรียกว่าลืมตัวเราแม่ทราบได้ว่าสิ่งที่คิดนั่นเป็นทางถูกหรือทางผิดเพราะเคยเชื่อธรรมชาติที่ง,งมงายนี้มานานยิ่งเลยคือธรรมชาติที่ไม่มีค่าสำหรับผู้มีค่าจึงต้องได้ระวัง การที่จะพิสูจน์ถึงเรื่องเกิดเรื่องตายนี่เราจะพิสูจน์อะไรไปเรียนที่ไหนมันก็ไม่สิ้นไม่สุดไม่สามารถที่จะระงับดับความสมคัญหล่านี้ได้นอกจากการปฏิบัติต่อจิตใจโดยเฉพาะคือจิตตะภาวนาอันนี้เป็นทางตรงแนวต่อความจริงจะต้องทราบทั้งสิ่งที่ปลอมทั้งสิ่งที่จริงซึ่งมีสิ่งอยู่ภายในจิตอันเดียวกัน อย่างอื่นไม่มีทางทราบได้จะเรียนมากเรียนน้อยก็าตามไม่ได้ประมาทเพราะการเรียนไม่ใช่การชำระก,กิเลสนี่จดจำเอาตามการเรียนมาเฉยๆกิเลสมันมันก็เป็นกิเลสอยู่โดยตรงถ้าเราไม่แก้เหมือนเราสร้างแปลนบ้านแปลนเรือนนั่นแหละจะทำแปลน,นได้สักกี่มากน้อยถ้าเราไม่ลงมือทำมันก็เป็นแปลนี้เลยมันไม่เป็นตัวบ้านตัวเรือนขึ้นมาได้น การจดจาเรื่องชื่อเสียงของกิเลสจะเลียงไปขนาดไหนก็เรียงไปม,มันก็เป็นแต่ชื่อตตัวกิเลสจ,จริงๆมันก็เป็นกิเลสของมันอยู่อย่างนั้นไม่บกพร่องไปแม่นิดหนึ่งด้วยการจดจำจึงไม่สามารถที่จะแก้กิเลสตัวตัวสำคัญต่างๆภายในจิตใจได้นอกจากเราจะปฏิบัติ การปฏิบัติเช่นจิตจตตภาวนาก็คือการปฏิบัติต่อจิตใจการเรียนเรื่องจิตใจของตนเองวิถีของจิตใจคิดไปในแง่ใดบ้างมีมากน้อยหนักเบาไปทางใดทางดีหรือทางชั่วเพราะมีธรรมเป็นเครื่องพิสูจน์ท่านสอนว่าอย่างไรที่ควรจะละที่ควรจะ,ะ,รจะ,ะงับที่ควรจะดับที่ควรจะส่งเสริมเนี่ยท่านบอกไว้หมดเห็นจิตมีความฟุ้งซ่าน เป็นการก่อควรตัวเองพุ่งซ่านมากก่อควรมากทำลายตนเองมากให้พยายามระง,งับดับความคิดเหล่านั้นด้วยอุบายต่างๆตามแต่จะเห็นควรเช่นกำหนดภาวนามีบทธรรมบทใดเป็นหลักยึดแทนอารมณ์ที่จะทําให้พุ่งซ่านนั้นเสียจิตก็ย่อมมีทางสงบลงได้พอจิตสงบลงได้แล้วก็ทราบว่าจิตพักงานพักงานวุ่นนี่มีเพียงตอนนี้ ก็พอทราบเงินต้นหนึ่งขั้นจิตมีความสงบมั่นคงเข้าไปโดยลำดับก็ย่อมทราบจิตและทราบธาตุทราบขันเรื่องของธาตุของขันไโดยลำดับว่าจิตเป็นอย่างธาตุขันเป็นอย่างไม่ใช่อย่างเดียวกัน แม้จะอาศัยอยู่ในธาตุขันอันเดียวกันก็ตามเทียบแล้วก็เหมือนกับเราอยู่ในบ้านบ้านนั้นเป็นบ้านจริงแม้เราจะอยู่ในบ้านเราก็เป็นเราคนหนึ่งจริงไม่ใช่อันเดียวกันเป็นแต่เพียงว่าอาศัยกันอยู่เท่านั้นเช่นเราเราอยู่ในบ้านบ้านจริงไม่ใช่เราเราจะไม่ใช่บ้านแต่เป็นเพียงอาศัยกันหรือว่าบ้านของเราธาตุขันนี้เป็นของเราคือหมายถึงจิตเรานี้ไม่ใช่บ้าน เราไม่ใช่ธาตุาขันธาตุขันไม่ใช่เราแต่เมื่ออาศัยความรับผิดชอบกันอยู่เราจะเรียกว่าธาตุขันเป็นของเราตามหลักสมมุติมันก็ไม่ผิดแต่ยังไงมันก็เป็นคนละอย่างอยู่โดยดีน่การการเรียนทางจิตตภาวนาทราบไปโดยลำดับลำดับอย่างนี้ให้จิตมีความหนักในทางใด จิตจะมีความบึกบึนหรือมีความสะแสวงในทางนั้นเสมอทําเมื่อมีสติมีปัญญาคอยสอดส่องคอยสังเกตอยู่แล้วเราจะทราบว่าจิตนี้ชอบคิดในทางนั้นมากเมื่อจิตคิดในทางนั้นมากก็เป็นเหตุให้เราเกิดความตนใจว่าทางนั้นมันเป็นเป็นอะไรเป็นทางดีหรือทางชั่วเป็นทางผูกมัดหรือทางแก่หรือทางถอดถอนเนี่ยถ้าเป็นทางผูกมัดเป็นทาง จะสั่งสมความชั่วหรือความทุกข์ขึ้นมาแก่เราเราก็พยายามแก้ไขพยายามหักห้ามด้วยวิธีการต่างๆนี่นี่แหละมันมีทางแก้กันได้อย่างนี้การพยายามอยู่โดยสม่ำเสมอไม่ล้นละย่อมมีทางที่จะหักห้ามสิ่งไม่ควรนั้นได้จนกระทั่งขาดจากกันไปได้เหมือนกับเราตัดไม้ ตัดฟันครั้งหนึ่งมันไม่ขาดสองครั้งเข้าไปสามครั้งเข้าไปหนุนไปจกนกระทั่งมนันขาดจริงๆเพราะความพยายามตัดอยู่เสมอการตัดกระแสของจิตที่ชอบคิดนี้แง่ไม่ดีด้วยความพยายามอยู่เสมออย่างนี้ก็เป็นไปได้ทํานองเดียวกันตัดสิ่งใดขาดออกไปจาก,กจิตก็ทราบชัดว่าสิ่งนั้นได้ขาดไปแล้วจากใจเงื่อนที่จะต่อให้เกิดความทุกข์ความลาบากเพราะความคิดเช่นนั้น ไม่มีอีกต่อไปแล้วอย่างนี้ก็ทราบนะกิเลสประเภทใดที่จิตชอบคิดชอบยึดชอบเนียวชอบยึดมั่นถือมั่นก็คิดในแง่นั้นมากๆกำหนดพิจารณาแก้ไขกันโดยทางปัญญาอยู่โดยสม่ำเสมอต่อไปกิเลสประเภทนั้นหรือความคิดประเภทนั้นก็ค่อยอ่อนกําลังลงไปสติปัญญาค่อยแก่กล้าขึ้นมาจนกระทั่งตัดขาดได้นั่นะ ค่อยตัดขาดไปทีละกิ่งสองกิ่งถ้าเป็นไม้ตัดขาดทีละรากสองรากถ้าเป็นรากไม้และรากไม้ต้นหนึ่งมันมีมากน้อยเพียงไรก็พยายามตัดมันจนกระทั่งมันโค่นมันล้มลงไปถอนจนกระทั่งรากแก้วขึ้นมาได้ด้วยความพยายามตัดทีละรากสองรากเข้าไปต้นไม้มันทนไม่ไหวเพราะการตัดอยู่โดยสม่ำเสมอตัดไม่หยุดไม่ละไม่ลดละมันก็ขาดไปได้หมดนะ่ะในเรื่องกระแสะของกิเลสท,ที่ออกไปจากกิต มันก็มีมากมายเช่นเดียวกับรากไม้รากฝอยน่ะสาคัญรากแก้วมันก็มีรากเดียวอันตัวกิเลสจริงๆมันก็มีคืออวิชมีอวิชชาอันเดียวเท่านั้นแหละเป็นหลักใหญ่่านาะเดียกว่ารากแก้วของกิเลสคืออวิชชาพยายามตัดมันแตกไปทางตาทางหูทางต่าง,าง,าง,างๆนี้มันก็ไปหลายเงื่อนไปหลายขแขนงเหมือนกันรูปอะไรบ้างนี่มันแตกกระจายไปมากมายกลายกองแต่มันออกไปทางตา ไปสู่รูปและรูปอะไรบ้างนั่นแหละมันแตกแขนงไปซึ่งจะเป็นเรื่องของกิเลสทั้งนั้นเมื่อจิตคิดไปในทางกิเลสคิดไปทางเสียงเสียงอะไรบ้างนั่นมันก็แตกแขนงกันไปอีกเป็นรากฝอยไปเรื่อยๆแต่ยังไงก็ตามเราเราก็ทราบว่ารากฝอยก็คือรากฝอยของกิเลสตัวนี้จะรากฝอยอะไรเสียงลักษณะใดถ้าเป็น เสียงที่จะทําให้เกิดกิเลสข,ขึ้นมามันก็ทราบเป็นเรื่องของกิเลสด้วยกันมันก็พยายามตัดพยายามแก้คลี่คลายเราก็เห็นทั้งรูปมันเป็นอะไรถึงรักถึงชอบถึงเกลียดถึงโกรธแย่ออกไปใครเป็นผู้โกรธโกรธเพราะเรื่องอะไรโกรธแล้วได้ประโยชน์อะไรความโกรธเป็นความรุ่มร้อนเป็นความทุกข์แล้วทําไมขยันโกรธโกรธให้ตัวเองแขวงชั่วโกรธให้คนอื่นซึ่งตัวเองก็เป็นทุกข์ แล้วเขาก็เป็นทุกข์ด้วยยิ่งเพิ่มความทุกข์ความทรมานใจทั้งตนและเขาขึ้นอีกมากมายการโกรธตัวเองยังมีทางที่จะแก้ไขตัวเองเพื่อถอดถอนความโกรธนี้ได้แต่ส่วนมากไม่ยอมโกรธตนเองที่จะให้เกิดอุบายปัญญาขึ้นมาในการแก้ตัวเองเพราะความโกรธตนเองนั้นมักจะไปโกรธคนอื่นเหล่านี้เป็นเรื่องของกิเลสเราแยกไปดูไปพิจารณาไปรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสมัมผัสมันมีขแนขแนงแขนงไป ออกไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิน้นทางกายเนี่ยแล้วก็ประมวลลงมาทางใจคือธรรมารุมโดยอาศัยรูปเสียงกิริยสเครื่องสัมผัสที่เคยสัมผัสมาแล้วนั้นมาเป็นอารมณ์ของใจคลุ่นคิดอยู่ตลอดเวลานี่ก็เป็นการสั่งสมกิเลสประเภทหนึ่งขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย,ยมันแตกแขนงออกมาแล้วแตกออกมาจากใจสติปัญญาอย่างทราบอยู่ภายในจ,ใจิตใจมันก็ย่อมทราบได,ด้อยู่โดยดีหนีไม่พ้นถ้าลงสติปัญญาได้เจาะลงที่ตรงไหน ไม่ทราบม,มากก็น้อยสําคัญที่เจตนาสําคัญที่ความจดจ่อจะทําให้ทราบไม่ทราบในวาระนี้ต้องทราบในวาระต่อไปจนได้ไม่ทราบน้อยก็ต้องทราบไม่ต้องไม่ทราบม,มากก็ต้องทราบน้อยทราบไปโดยลำดำดำําดับๆมันก็มากไปเองค่อยขาดไปทราบตรงไหนแล้วมันก็ค่อยละลดละกันไปเรื่อยๆ,ๆจนกระทั่งตัดขาดกันไปนี่แหละท่านว่าตัดขี้เหลวท่านตัดอย่างนี้เช่นเดียวกับเราตัดรากฝอยของ ของต้นไม้ตัดไปตัดมาก็ไม่มีรากอะไรเหลือสุดท้ายก็ยังเหลือแต่รากแก้วกขถอนพุ่งขึ้นมาหมดไม่มีเหลือเอาไปปลูกไม่ต้นนั้นมันตายแล้วเรื่องของจิตภพชาติมันอยู่ที่จิตเอความศู์มันจามันอยู่ที่ไหนเราไม่เห็นทําไมเราไปเหมามันได้มาตายแล้วศูน์นั่นความศูนย์มันอยู่ที่ไหนเราเราถึงได้มาพูดแต่ภพชาติคือความไม่ศูนย์มันอยู่ที่จิต นี่เราทำไมไม่ดูตรงนี้ใครแสดงภพชาติขึ้นมาให้เราเห็นในระยะนี้เรานั่งอยู่เวลานี้ถ้าไม่ถ้าไม่มีเกิดมันจะมีรูปมีกายมาอย่างไงการเกิดนั้นมันเอาอะไรมาเกิดถ้าไม่เอาของมีอยู่มาเกิดจะอ,อะไรมาเกิดธาตุขันนี้ออกมาจากอะไรธาตุสีดินน้ำลมไฟก็เอาสิ่งที่มีอยู่มาผสมกันคือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมาผสมกัน เรียกว่าส่วนผสมอาศัยจิตจิตก็เป็นของมีอยู่ถึงเข้ามาอยู่ได้ของมันมีจะเอามาได้อย่างไงนี่มันวนแล้วตั้งแต่อาศัยสิ่งที่มีอยู่มาประกอบกันเข้าแล้วเป็นรูปเป็นกายเป็นหญิงเป็นชายเป็นต้นไม้ภูเขาอะไรเหล่านี้เป็นต้นมันมีอยู่ทั้งนั้นถ้าไม่มีมันประกอบไม่ได้มันปรากฏตัวขึ้นมาไม่ได้แล้วเราที่ว่าตายแล้วสูญในขณะนี้มันสูญไม่สูญมันเอามาจากไหนมันถึงมาเกิดนี้ถ้าหากว่ามันสูญจริงๆแล้วมันมาเกิดได้อย่างไรฮะนานนี่ปัญหาแก้ตัวเอง พิจารณาแยกแยะลงไปมันออกมาจากสิ่งที่ไม่อยู่สิ่งที่มีอยู่จึงปรากฏตัวขึ้นมาได้ไม่มีปรากฏขึ้นมาไม่ได้นี่ล่ะพบชาติคือความสืบต่อแห่งพบทำชาติเป็นกําเนิดเกิดในที่นั่นที่นี่มันมีเชื่องมันอยู่ภายในจิตใจนี้ตัวนี้จึงเป็นตัวพบตัวนี้จึงเป็นตัวชาติตัวนี้จึงเป็นตัวไม่ศูนย์เป็นตัวเกิดตัวแก่ตัวเติบโตตัวเจ็บตายมันอยู่ที่ตรงนี้หมดรวมหมดส่วนความสู์นั้นมองไม่เห็นถ้ามันศู์ได้ยังไง มันสูญอยู่ที่ไหนเห็นแต่ความมีอยู่ภายในจิตใจความสูญภาย,นยในจิตใจมันไม่มีไม่เห็นไม่ปรากฏแล้วตายแล้วมันจะสูญได้อย่างไงเมื่อมันไม่มีสิ่งที่จะให้สูญมันมีแต่สิ่งที่มีอยู่ทั้งนั้นแล้วเราจะอะไรมาสูญความสําคัญมัน,มนสําคัญหลอกตนต่างหาความจริงแล้วมันเป็นอย่างนี้อย่างที่ว่านี้มันมีอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างภายในจิตใจพร้อมที่จะเกิดเพราะสิ่งที่จะทาให้เกิดมีอยู่ภายในจิตใจลาก เงาเข้อมูลพอกมันก็คืออวิชชานี่ตัวให้เกิดโดยไม่เป็นอย่างอื่นเลยถ้าตัวนี้ยังไม่ออกจากจิตแล้วต้องเกิดบันยังคําตลอดกลับตลอดกันไม่มีกําหนดกฎเกณฑ์ไม่มีต้นมีปลายเลยต้องเกิดแล้วตายเกิดแล้วตายอย่างนี้เพราะเชื่ออันนี้ยังมีอยู่ภายในจ,ใจิตใจนี่เป็นความจริงที่ประจักษ์ที่มีอยู่ภายในจ,ใจิตใจเราจะลบไม่ได้ว่าลบให้มันสูญไปไหนมันได้แต่ความสําคัญเฉยๆผลสุดท้ายกับผู้ที่สําคัญว่าตายแล้วสูญน,นั่นแหละไปเกิดอีกไปลาบความทุกข์ความลําบาก ที่ตนเข้าใจว่าตายแล้วมันก็หมดไม่มีอะไรที่จะมาสืบต่อข้างหน้าแล้วอยากอยากทาอะไรแล้วก็ทําอยากทําบาปทําอะไรก็แล้วแต่ตามใจของเราในเวลาที่มีชีวิตในขณะที่มีชีวิตอยู่นี้ตายแล้วหมดความหมายที่นี่เมื่อมันไม่หมดความหมายตามความสําคัญตนแล้วใครจะเป็นคนรับความชัวชว่วช้าละโมกทั้งหลาย่านี้ก็คือเราเองเป็นคนรับเมื่อไปเช่นนั้นเรากล้าเสี่ยงแล้วเหรอนี่เพราะเราเป็นคนรับผิดชอบเราอยู่ตลอดเวลาเหตุใดยังจะต้องไปเสียท่าเสียทีแล้วไปล่มจมถึงขนาดนั้น ด้วยอำนาจของกิเลสมาครอบงำด้วยความสำคัญมาหลอกลวงตนเองตั้งนั้นความจริงมีอยู่ทำไมเราจึงไม่ดูความจริงก็คือใจใจนี้ไม่สูญเชื้อแห่งกิเลสที่เชื้อแห่งภพแห่งชาติที่มีอยู่ในใจนี้ก็อยู่กับใจนี่แหละตัวประกันตัวตีกราที่จะให้เกิดมันมีอยู่ภายในใจ,ใจิตใจแล้วมันจะสูญไปไหนจะสูญได้อย่างไรนี่คือความจริงมันสูญไม่ได้ี่ความสำคัญเรามันสูญได้สูญได้ตามความสำคัญเฉยแต่ความจริงมันไม่สูญ แล้วก็บาปบุญคุณโทษที่ทําลงไปมันก็เข้าไปอยู่ภายในจิตไม่ไปอยู่ที่อื่นเพราะจิตเป็นโรงงานผิดออกมาจากที่นั่นมันก็อยู่ที่นั่นจะไปไหนมันเกิดขึ้นที่นั่นให้ผลกันที่นั่นดีชั่วมันอยู่กับจิตจิตจะไปเกิดในสถานที่ใดพบใดแดนใดก็ตามมันไปด้วยกําลังแห่งกรรมทาลังแห่งวิบากแห่งกรรมมันถักใจให้ไปเนี่ยมันจะสูญไปไหนถ้ายแล้วมันพร้อมเสมอที่จะเกิด จะเกิดสูงต่ำขนาดไหนนั้นมันแล้วแต่อํานาจแห่งกรรมที่มีอยู่ภายในจิตใจซึ่งตนสั่งสมไม่แล้วนี่เป็นหลักความจริงในการเรียนเรื่องความจริงเหล่านี้จึงต้องเรียนลงที่ใจพิจารณาลงที่ใจนี้ดังที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ว่าตัดกรงนั้นเข้ามาตั้งนี้เข้ามาด้วยจิตตภาวนาะคือเราทราบด้วยปัญญามันมีความ สัมผัสสัมพันธ์นกับสิ่งใดมีความสนใจกับสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นดีหรือเป็นทางดีหรือชั่วเป็นสิ่งดีหรือชั่วเราตามรู้เสมอด้วยกิจตภาวนาของเราเราทราบเมื่อทราบแล้วพยายามแก้ไขพยายามตัดกันด้วยอุบายของสติปัญญาจนกระทั่งตัดขาดตัดขาดมาโดยลําดับลําดับนะ่นนี่แหละท่านพิจารณาทางกิตตภาวนาหรือท่านมานั่งกรรมฐา,านท่านนั่งอย่างนี้ะจะนั่งอยู่ในป่าในเขาอยู่ลูกขมูลล้ไม้ที่ไหนก็เถอะก็คือนั่งเรียน เพลงของจิตเพลงเรื่องความเกิดความแก่ความเจ็บความตายการต่างสมกิเลสวิถีทางเดินของกิเลสคือความโลภความโกรธความหลงมันเดินอยู่ที่จิตมันเกิดอยู่ที่จิตมันหลั่งไหลออกจากที่จิตนี่ไปเป็นภาพต่างๆให้เราลุ่นเลงมันเติงให้เราโศกเศร้าเสียใจมีแต่เรื่องที่ภาพที่ออกไปจากจิตนี้ทั้งนั้นการเรียนจึงต้องเรียนลงทีทนี่และต้องทราบทั้งดีทั้งชั่วโดยลําดับลำดับ,ดบแล้วมันตัดขาดจากการัรเรื่อยๆขาดไปเรื่อย แล้วจิตมันก็หดตัวเข้ามาหดตัวเข้ามาเพราะมันขาดสิ่งที่สืบต่อหดตัวเข้ามาย่นเข้ามาย่นเข้ามานี่แหละเรียกว่าตัดพบตัดชาติส่วนหยาบตัดเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาสู่ความละเอียดตัดเข้ามาแม้ที่สุดร่างกายของเรานี้ก็เห็นชาติตามไปจริงว่ามันเป็นแต่เพียงว่าธาตุขันเท่านั้นนัคือธาตุสีดินน้ำลมไฟ มาผสมกันเข้าโดยมีจิตเป็นเจ้าของเข้ามายึดครองแล้วก็ว่าเป็นรูปเป็นกายเป็นหญิงเป็นชายเป็นสัตว์เป็นบุคคลเมื่อมันทราบชั้นแล้วมันก็สลัดพาณาจิตอีรูปก็สักแต่ว่ารูปเวทนาก็สักแต่ว่าเวทนาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราสัญญาสังขารวิญญาณแต่และอย่างอย่างมันสักแต่ว่าตามความจริงของมันเท่านั้นไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานี่ปัญญามันทราบลงไปอย่างนี้ เมื่อทราบชัดว่าไม่ใช่เราไม่ใจ่ของเราแล้วใครจะไปกล้าถือทั้งทั้งที่ทราบชัดอยู่แล้วว่าไม่ใช่เราไม่ใจ่ของเราใครจะไปกล้าถือว่าเป็นเราใครจะไปกล้าแบกหามว่าสิ่งนี้เป็นเราเป็นเราไม่กล้าเพราะปัญญาอย่างทราบหมดแล้วจะไปกล้าไงปัญญาเป็นสิ่งที่แท้ที่จริงตามหลักความจริงคือรู้จริงเห็นจริงก็คือปัญญาเป็นผู้รู้เป็นผู้พารู้พาเห็นเราพิจารณาให้เห็นตามความจริงเมื่อความจริงเป็นอย่างนั้นแล้วเราจะไปกล้าฝืนความจริงได้อย่างไงว่าไม่ใช่เราโดยทางปัญญาแล้วเรายังจะไปถือเอาฝืนไปถือมันก็ไม่ใช่ปัญญามันก็เป็นเรื่องของ นี่การแก้นี่แก้ด้วยปัญญาเพื่อแก้กิเลสต่างหากไม่ใช่เพื่อสังสมกิเลสนั่นมันก็ทราบชาัดลงไปอย่างเนี้ยนี่การเรียนการตัดภพตัดชาติการเรียนเรื่องวิถีของกิเลสการตัดกิเลสเรียนอย่างนี้จนกระทั่งว่าธาตุขันก็สักแต่ว่าธาตุว่าขันนั่นคือรู้ตามเป็นจริงและมันปล่อยอย่างนั้นแหละไม่มีใครมาบอกให้ปล่อยปัญญานั่นแหละเป็นผู้พาให้ปล่อย เมื่อเข้าใจแล้วก็ปล่อยปล่อยปล่อยถ้าจะสิ่งไหนยังไม่เข้าใจพิจารณาค้นคว้าเข้าไปจนกระทั่งถึงถึงความจริงคือเข้าใจเต็มผุมิแล้วปล่อยน่ะสุดท้ายมันมีอะไรตดัดหน้าฝอยเข้ามาโดยลําดับลําดับมันก็ถึงรากแก้วมันเท่านั้นเองตัดไม่มีอะไรสืบต่อกันแล้วภพชาติอย่างอื่นมันขาดไปโดยลําดับลําดับยังเหลืออยู่อะไรเนี่ยฟาดฟันเข้ามาก็ถึงตัวอวิชาน,าน,นั่นแหละเหน่อตัวกิเลสแท้ กิ่งก้านสขาขาของกิเลสตัดขาดมาหมดยังเหลือแต่ตัวกิเลสแท้ๆได้แก่อ,อวิชชานี่อวิชชาจะอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่จิตเท่านั้นอวิชชาไม่อยู่ที่อื่นครอบอยู่กับจิตจนกระทั่งจิตก็เข้าใจว่าอวิชชานั้นเป็นตนตนเป็นธรรมชาติหนานั้นแหน่เมื่อปัญญายัางยังไม่ทราบชัดแต่มันก็ทนไม่ได้เพราะฟังคําที่ว่าปัญญาเถอะมีความฉลาดแหลมคม เมื่อนํามาใช้ในสิ่งใดก็ต้องเห็นความจริงในสิ่งนั้นแล้วเราเรานํามาใช้ในจิตซึ่งมีกิเลสคืออวิชชามีอยู่ที่จิตทําไมจะไม่ทราบแล้วทําไมจะทําลายกันไม่ได้ทําไมจะตัดขาดกันไม่ได้เมื่อสิ่งอื่นปัญญาสามารถตัดขาดได้แล้วสิ่งนี้ทําไมปัญญาจะสามารถตัดขาดไม่ได้เล่านะปัญญาก็สามารถตัดขาดได้อันนี้ตัดพอ,อตัดขาดอันนี้แล้วทราบชัดน,นี่เราจะพูดแบบโลกเขาเรียกว่าร้อยเปอร์เซ็นตเออ หมดกันจะทีเถอะเรื่องเกิดเรื่องตายเรื่องกองทุกข์ความทรมานท่องเที่ยวในวัฏสงสารพบน้อยพบใหญ่เป็นมาขีกลับขีคันจนนับไม่ถ้วนตัวนี้พาให้เป็นตัวนี้พาให้เกิดตัวนี้พาให้ตายตายแล้วตายเล่าเกิดซ้ําเกิดซากเกิดไม่หยุดไม่ถอยทุกข์ซ้ำซากซากไม่หยุดไม่ถอยมายุติกันแล้วเหรือในครั้งนี้ข่าวนี้ยุติด้วยอะไรเหตุผลอะไรถึงต้องยุตินั่นยุติที่ตรงที่ข้าเชื้ออันใหญ่ขาดกระเด็นออกจากใจแล้วนั่น เหลือแต่ความรู้ล้วนนที่เรียกว่าความเมอยสุดนั้นเป็นจิตแท้เป็นธรรมแท้ไม่มีสิ่งใดเข้าไปเคลือบแฝงเลยแม้นิดหนึ่งผู้นี้แลเป็นผู้ไม่เกิดที่นี่สิ้นสุดแล้วแต่ไม่ใช่ศูนย์ฟังสิอันในที่มองคิจคณาคน้นคว้าแล้วหาความศูนย์มันไม่มีมันเดากันอย่างนั้นแหละเรื่องกิเลสพาให้คนเดาเพราะฉะนั้นจึงได้รับความทุกข์เพราะกิเลสแต่ก็ยังไม่ยอมเห็นโทษของกิเลสเพราะความโดนเดาเพราะความสําคัญเมาอาหมด แ้วแล้วมันก็ไม่จริงเลยมีแต่ของปลอมเต็มตัวเต็มหัวใจความทุกข์จึงเต็มหัวใจด้วย,ยเมื่อเรียนให้เขาถึงความจริงทุกสิ่งทุกอย่างแล้วความปลอมมันก็สลายตัวพังลงไปจึงได้เห็นโทษชัดเจนว่าสิ่งเหล่านี้มีแต่ความจอมปลอมทั้งหมดที่ได้รับความทุกข์ความทรมานมาแม้ในปัจจุบันชาติที่เราจําได้นี้เพียงเท่านี้เราก็ทราบชาัดว่าเป็นความทุกข์เพราะกิเลสตัวเดียวนี่เท่านั้นเพราะกิเลสอันเดียวนี่เท่านั้น ถ้าเป็นธรรมแล้วไม่ทําให้เราเกิดทุกข์แน่รู้แล้วชัดเจนทีนี้มีแต่ธรรมล้วนๆภายในจิตใจแล้วอะไรจะมาทําใจให้มีทุกข์อีกต่อไปนี้ไม่มีแน่มันแน่อย่างนี้ล่ะนี่เรียนธรรมะภายในจิตใจเรียนธรรมะภาคปฏิบัติภาคภาวนาเห็นจริงอย่างนี้ชัดเจนอย่างนี้กิเลสแตกกระจายไปด้วยวิธีนี้เนี่ยไปด้วยวิธีปฏิบัตินี้ไม่ใช่ด้วยวิธีจําเนี่ยเป็นวิธีทําการแก้กิเลสหรือการตัดกิเลส ทำงานกับกิเลสทำอย่างนี้เมื่อกิเลสสิ้นสุดไปแล้วภายในใจิตใจจิตใจนั้นซึ่งเป็นเจ้าปัญหามาตกรเพราะกิเลสพาให้เป็นเจ้าปัญหาพาให้เป็นตัวปัญหามันก็สิ้นสุดกันไม่มีสิ่งใดเหลือเลยนี่นี่แหละความสิ้นสุดของของวัตตะแต่ไม่ใช่ความศูนนเรื่องความศู์ของวัตตะนั้นถูกต้องคือมันไม่มันไม่มีต่อไปอีกแล้วศูส์สิ้นจากความสืบต่อแห่งภพแห่งชาติเกิดแก่เก็บตายต่อไปนั้นไม่มี เป็นความสูญสิ้นจากสิ่งล่านั้นถ้าเราว่าสูญอย่างนี้ถูกต้องแต่ว่าจะสูญสิ้นอะไรไม่มีเลยอย่างนี้ไม่ได้ไม่ตรงตามความจริงความจริงก็คือความบริสุทธิ์นั่นเมื่อเรียนเข้าถึงความจริงเต็มส่วนแล้วความบริสุทธิ์เด่นแสดงขึ้นมาอย่างเด่นชัดภา,ายในจิตใจจิตเป็นธรรมธรรมเป็นจิตนี่ไม่ใช่ความสูญอย่างพระพุทธเจ้าทันตรัสรู้แล้วกิเลียสิ้นสูญไปหมดไม่มีอะไรเหลือภา,ายในพระทัยแล้วยังต้องอาศัย ความบริสุทธิ์นั่นแนบประกาศทำสอนโลกมาตั้ง 45, สี่สิบห้าพระพันษาถึงได้พระนิพพานหากว่าความบริสุทธิ์นี่ได้สูญสิ้นไปแล้วพระพุทธเจ้าจะเอาอะไรมาประกาศศาสนาเล่าในขณะที่สิ้นจิเลตนั้นแล้วจิตก็ได้สูญไปด้วยแล้วนําอะไรมาสอนโลกละ่ะแปดหมื่นเจือพันพระธรรมขันธ์ไม่ออกมาจากจิตที่บริสุทธิ์ซึ่งไม่ใช่สูญไม่ใช่จิตสูญน,นั่นจะออกมาจากไหนนั่นเนี่ยเรียนทําให้ถึงนี้หายสงสัย ปัญหาโดยประการทั้งปวงหมดสิ้นไม่มีเหลือเมื่อเรียนจบเจ้าปัญหานี้แล้วตัดเจ้าปัญหาออกจากภายในจิตใจ,ใจใหมดหมดปัญหาอยู่ไหนก็อยู่เธอนี่แหละความสมบูรณ์มีอยู่ที่ใจนี้ความสุขมีอยู่ที่ใจนี้ถ้าปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักธรรมของที่เจ้าแล้วคนเราจะไมนน่ได้บ่นถึงเรื่องความทุกข์ความลาบากดําเนินไปตามหลักเหตุผลทุกข์ก็ยอมรับว่าทุกข์จนก็ยอมรับว่าจนเพราะเราอยู่ในโลกอนิจจัง มันก็ต้องมีสูงมีต่ำมีรุ่มดนดอมมีได้มีเสียมาเป็นธรรมดาแต่เรียนธรรมนแล้วรู้ตามความจริงของมันไม่บ่นทุกข์ก็ยอมทนรับตามเหตุตามผลมีก็รับตามเหตุตามผลไม่ปีนเกลียวกับทมคือคติธรรมดาก็สบายแม้จะมีกิเลสอยู่ก็พอสบายพอตรงพอวางได้แต่ถ้าหากว่าไม่เกี่ยวข้องกับธรรมเลยไม่นำธรรมมาวิจัยไม่มีเหตุผลเลยแล้วมีแต่ความต้องการของใจอย่างเดียวความต้องการนั่นแหละจะพาคนไปล่มจม ความต้องการนั่นแหละทำลายจิตใจคนให้รับความเดือดร้อนอยู่โดยสม่ำเสมอตลอดมาไม่มีอะไรคือความต้องการมันต้องการโดยไม่มีเหตุมีผลนี่มิตรยากตะพัดตะคือยากไม่ทราบอะไรเป็นพิษอะไรเป็นภัยยากัท่านั้นกินกันไปเรื่อยๆนี่คิดไม่ถอยคือคิดไม่ถอยยุ่งไม่ถอยความทุกข์ความทรมานภายในยจิตใจมันก็ยิ่งมากขึ้นมากขึ้นเพราะเราเสริมมันมันต้องมากดีไม่ดีสติไม่มีเป็นบ้าไปเลยนานวันนี้ พูดถึงเรื่องวัตจักรพูดถึงเรื่องความศูนย์ความไม่ศูนย์ตามหลักความจริงเป็นอย่างนี้ศาสนาจริงเป็นธรรมที่เหมาะสมที่สุดที่จะพิสูจน์ความจริงซึ่งมีอยู่ภายในตัวของเราทั้งที่ความสมคัญว่าศูนย์ทั้งที่เข้าใจว่าเข้าใจตามธรรมว่าตายแล้วเกิดความเข้าใจตามธรรมว่าตายแล้วเกิดนี่เป็นความเชื่ออันหนึ่งแต่ยังไม่จริงไม่จัง ต่อเมื่อเราได้เห็นด้วยตัวของเราได้พิจารณาด้วยตัวของเรารู้ด้วยตัวของเราแล้วนั่นแหละความเชื่อนี้จึงจะเด่นเต็มที่เลยอันนี้เป็นความเชื่อที่เกิดขึ้นจากเราเองโดยอาศัยเชื่อคือความเชื่อตามหลักธรรมพุทธเจ้านั้นมาประพฤติปฏิบัติอันนั่นแหละเป็นสิ่งที่มาผลิดออกดอกออกผลให้เราได้เกิดเป็นสมบัติของเราขึ้นมาเป็นความเชื่อที่แน่นอนตามหลักความจริงที่เรารู้เราเห็นด้วยการปฏิบัติของเรานี่เป็นสิ่งที่ยุติได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอันใดกำเริบเลยภายในจิตใจ นี่เป็นมบัมิแท้ขอให้ทุกๆท,ท่านนำไปพยยิจารณาซึ่งเราเป็นผู้กอบปัญหาแบกปัญหานี้อยู่ด้วยกันทั้งนั้นแหละไม่ว่าใครแม้ผู้เทศด้วยแลาอาศัยธรรมะพระพุทธเจ้ามาวินิจฉัยเป็นเครื่องตัดสินดําเนินตามนี้ให้รู้ตามนี้เห็นตามนี้หมดปัญหาตามที่กล่าวมานี้จึงขอ,อยุติเพียงเท่านี้เอวังวันนี้เอวังนะวันนี้ทุกวันหายเงียวเลยมันอะไรไม่รู้แตะ